พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ที่บ้านเลขที่ 11 หมู่ที่ 1 ตำบลวัดดาว อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบภัยจากเหตุอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน 5 ครอบครัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจโดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่นางพวงเรือนใจหลักอยู่บ้านเลขที่ 11 หมู่ที่ 1 ตำบลวัดดาว อำเภอบางปลาม้า เหตุเกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลัง นางสาวคณิษฐาหงเวียงจันทร์อยู่ที่บ้านเลขที่ 72 หมู่ที่ 12 ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง เหตุเกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2567 บ้านเรือนได้รับความเสียหายบางส่วน นางสายลมพันแตงอยู่บ้านเลขที่ 121/1 หมู่ที่ 5 ตำบลดอนปรู อำเภอศรีประจัน เหตุเกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2567 บ้านเรือนได้รับความเสียหายบางส่วน นางสาวนกน้อยขวัญเมืองอยู่ที่บ้านเลขที่ 319 หมู่ที่ 1 ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี เหตุเกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2567 บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังและนางสาวรัตนาสุวรรณหงษ์อยู่บ้านเลขที่ 171 หมู่ที่ 2 ตำบลสาลี อำเภอบางปลาม้า เหตุเกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 บ้านเรือนได้รับความเสียหายบางส่วน สาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนได้ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้